สวัสดีครับพี่น้องป้าปลายสุขุสุขคนพอกับรายการอีสานผ้าสวบวันนี้สิพามากินหนึ่งปลาตำแจ้วนะครับผมเมนูสุขภาพแต่ว่าท้องว่างๆนะครับเพราะต้องเพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกายกับยูสุพาวเดอร์นะครับผมวิตามินซีมากกว่านะครับผมมีวิตามินซีมากกว่ามะนาวถึงสามเท่าพี่น้องเอ้ย มียูสุพาวเดอร์นะครับก็เหมือนมีน้ำส้มอยู่ในบ้านนั่นเองนะพี่น้องครับผมกินลงไปเลยพี่น้องครับผมมีคุณประโยชน์มากมายนะครับผมหนึ่งซองนะครับมีกระชายขาวสิบหัวมีโสมอีกสิบห้าหัวนะครับผมแล้วก็มีส้มอีกยี่สิบลูกพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ ข่อยกระซัดมาซาพี่น้องสามกล่องนะครับสามกล่อง หนึ่งพัน บาทหนึ่งหนึ่งกล่องนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้องไอ้กินดีครับพี่น้องคุณประโยชน์ก็มากมาย อ่าชดซื้อที่จริงข่อยก็กินซูมือละตัวนี้มันสีซอยสั่งพุ่มพุ่มกันละกะอ่าครับกระลดพุ่มแพ้พร้อมนะครับผิวกระสิกระจ่างใสนะครับรูขุมขนกระชับนะครับผู้ใดมีฝ้ามีกระมีจุดด่างดำนะครับกระสิค่อยจางลงไปพี่น้องกินได้ทุกวี่ทุกวัยนะครับกินได้ทุกวัยพี่น้องซื้อมากินรสดีดีอืม ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปกินเข้ากันเลย นี่จ้าอู้แซ่บอีหลีเด้อเออแซ่บแซ่บแซ่บ นี่ เห็นบ่ ตำเจ้า อันนี้ก็จะเป็น ดักแด้ อือหือ ดักแด้ดักแด้ ช่วงนี้ให้ต้องเห็นร่างกายแข็งแรงพี่น้อง วิตามินซีร่างกายสร้างเองไม่ได้นะฮะเราต้องกิน อืม ถามว่าแพงไหมไม่แพงหรอก สำหรับคนดูแลร่างกายนะฮะ อืม หนึ่งกล่องมีสิบซอง ผักเม็ก อันนี้ก็จะเป็น มะเขือพวง อืม ถ้ากินตอนเช้าท้องว่างๆเนี่ย ร่างกายของเราจะดูดซึมวิตามินซีได้ดีนะฮะ ตำเจ้า อืม หนึ่งปลา ลวกผัก เมนูสุขภาพแท้ๆเลย มะเขือต้ม อืม อืม ให้เด็กทานก็ทานง่ายมากอืม ให้อีพ่ออีแม่เขากิน ข้างงาน ผู้ใดสนใจเดี๋ยว สิให้ลิงก์ไว้ข้างล่างนะพี่น้องผู้ใดสนใจ อืม สำหรับยูสุพาวเดอร์ของเรา อืม อันไหนที่เราไม่ทานเองเราจะไม่รีวิวนะจ๊ะ อันนี้คือลองทานมาแล้ว อืม ครับ อืม เนื้อปลาเขากะ จ้ำแจ่วใส่ คุยเนื้อปลา ดู อือหือ ผักกระแยง ดักแด้ อืม ครับอืม ถั่วพู อืม อืม ยอดอืม อืม อืมอืม เขือ อืม ส้มส้มผัก คือตอนนี้มีแต่ผักเลยเนี่ย อืม ครับอืม ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดสนใจนะครับยูสุพาวเดอร์นะครับ สามารถสั่งได้ที่ใต้เมนหรือว่าเพจที่แท็กไปนะครับดีแห้งพี่น้องครับผมอืม ย้ำนะครับหนึ่งซองเนี่ยจะมีประโยชน์มากเลยนะครับหนึ่งซองมีกระชายขาวสิบหัว โสมอีกสิบห้าหัวแล้วก็ส้มยูสุนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นอีกยี่สิบลูกพี่น้องหนึ่งซองอุดมไปด้วยคุณประโยชน์มากมายนะครับผม เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเรานะครับผมใครที่ลดอาการแพ้นะครับ ลดภูมิแพ้นะฮะหรือว่าทำให้ผิวเรากระจ่างใสใครเป็นกระเป็นฝ้า รอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวก็กระจ่างใสไปเรื่อยๆนะครับทานได้ทุกวี่ทุกวัยนะครับผม คนแก่กินก็ทานข้าวอร่อยเด็กกินก็กินข้าวอร่อยเหมือนกันจ้ะยูสุพาวเดอร์ของเราวิตามินซีหนึ่งแสนสองหมื่นมิลลิกรัมจ้าวิตามินซีมากกว่ามะนาวถึงสามเท่าจ้ะซ้ำนี่นะพี่น้อง